สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับสู่ LaoKornNorn คืนนี้เราจะพาทุกท่านล่องไปตามลำน้ำโขงอันกว้างใหญ่ แต่ไม่ใช่เพื่อชมความงดงามของธรรมชาติในยามกลางวัน แต่เราจะไปสัมผัสกับไอหมอกยามค่ำคืน ที่ปนเปื้อนไปกับเรื่องราวลี้ลับแห่งอุบลราชธานี ค่ำคืนนี้เราไม่ได้มาเล่าเรื่องวิญญาณตามบ้านร้าง หรือเสียงโหยหวนในป่าช้า แต่เราจะมาพูดถึงสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่ถูกปล่อยออกมา และล่องลอยไปกับสายลมและสายน้ำ รอคอยผู้ที่โชคไม่ดีพอที่จะรับมันไว้ นี่คือเรื่องเล่าแห่งอาถรรพ์ การปล่อยของแห่งลุ่มน้ำโขงครับ
ในดินแดนที่เส้นแบ่งระหว่างความจริงและความเชื่อนั้นบางเบา จังหวัดอุบลราชธานี โดยเฉพาะชุมชนที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง สายน้ำที่เปรียบดั่งเส้นเลือดใหญ่ หล่อเลี้ยงผู้คนมาหลายชั่วอายุคน สายน้ำสายนี้ไม่ได้พัดพามาเพียงตะกอนดินหรือความอุดมสมบูรณ์เท่านั้น แต่มันยังเป็นสื่อกลางในการส่งต่อสิ่งที่มองไม่เห็น คำว่าไสยศาสตร์ หรือวิชาอาคม ไม่ใช่เป็นเพียงคำที่ถูกกล่าวขานในนิทานปรัมปรา แต่สำหรับผู้คนในบางพื้นที่ มันคือสิ่งที่อยู่คู่กับวิถีชีวิต คือความจริงที่พวกเขาต้องเคารพและยำเกรง การปล่อยของ แค่ฟังชื่อก็ชวนให้รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลแล้วใช่ไหมครับ มันไม่ใช่การทิ้งขยะ ไม่ใช่การลอยอังคาร แต่มันคือการปลดปล่อย ในความเชื่อที่เข้มข้นของที่นี่ เล่ากันว่าผู้ที่ร่ำเรียนวิชาอาคม ผู้ที่ก้าวข้ามเส้นแบ่งของโลกปกติไปสู่โลกแห่งความลี้ลับ พวกเขาไม่ได้มีพลังไว้เพื่อช่วยเหลือผู้คนเพียงอย่างเดียว พลังงานเหล่านี้ โดยเฉพาะสายวิชาที่รุนแรง หรือที่เรียกกันว่าวิชามนต์ดำนั้น มันมีพลังในตัวของมันเอง เมื่อผู้มีวิชา หรือที่ชาวบ้านมักจะเรียกด้วยความเคารพยำเกรงว่าอาจารย์ หรือพ่อครู ได้ฝึกฝนวิชาจนแก่กล้า หรือได้สร้างของบางอย่างขึ้นมา ของเหล่านั้นมันร้อนครับ มันร้อนรุ่มด้วยพลังงานที่อัดแน่น มันต้องการที่ไป ตามตำนานที่เล่าขานกันมา การปล่อยของมีอยู่หลายจุดประสงค์ บ้างก็ว่าเป็นการทดสอบวิชาของตนเอง ว่าสิ่งที่ร่ำเรียนมานั้นเข้มขลังเพียงใด พลังที่ส่งออกไปนั้นสามารถเดินทางไปได้ไกลแค่ไหน และส่งผลกระทบได้รุนแรงเพียงใด มันคือการวัดระดับฝีมือในโลกที่คนทั่วไปมองไม่เห็น บ้างก็ว่ามันคือการล้างอาถรรพ์ เมื่อของที่สร้างขึ้นมานั้นรุนแรงเกินกว่าที่ตัวผู้สร้างจะควบคุมไหว หรือเมื่อมันเริ่มเข้าตัว ส่งผลร้ายกลับมายังผู้ครอบครอง การปล่อยมันทิ้งไปกับสายน้ำที่ไหลเชี่ยว คือหนทางเดียวที่จะตัดขาดพันธนาการนั้น ปล่อยมันไปตามยถากรรม และบ้างก็ว่า มันคือการรักษาสัจจะที่ให้ไว้กับครูบาอาจารย์ ว่าจะต้องใช้ หรือจะต้องปล่อยพลังงานนี้ออกไปตามวาระ เพื่อไม่ให้วิชาเสื่อม หรือเพื่อไม่ให้มันย้อนกลับมาทำร้ายตนเอง แล้วทำไมต้องเป็นแม่น้ำโขงล่ะ คุณลองจินตนาการถึงแม่น้ำโขงในยามค่ำคืนสิครับ ความมืดที่กลืนกินทุกสิ่ง เหลือเพียงแสงจันทร์ที่ส่องกระทบผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับ แต่ใต้ผิวน้ำนั้น มันคือความลึกล้ำที่ไม่อาจหยั่งถึง สายน้ำที่ไหลเอื่อย แต่ไม่เคยหยุดนิ่ง มันไหลไปไกล ไกลจนสุดหล้าฟ้าเขียว สายน้ำในความเชื่อแต่โบราณ คือสื่อที่เชื่อมต่อระหว่างภพภูมิ คือเส้นทางที่วิญญาณใช้สัญจร และคือตัวกลางที่ดีที่สุดในการนำพาพลังงาน โดยเฉพาะพลังงานที่ไม่พึงประสงค์ เมื่อผู้มีวิชาทำพิธีกรรมบางอย่างริมฝั่ง อาจจะเป็นการสวดคาถาลงไปในวัตถุบางอย่าง แล้วโยนมันทิ้งไป หรืออาจจะเป็นเพียงการเป่าลม ลมปราณอาคมลงไปในสายน้ำ ของเหล่านั้นก็จะเริ่มต้นการเดินทางของมันครับ มันจะล่องลอยไป ปะปนไปกับไอหมอกยามค่ำคืน ไปกับลมปราณที่พัดโชยเหนือผิวน้ำ มันไม่ได้เจาะจงว่าต้องการจะไปทำร้ายใคร มันแค่แสวงหาที่ยึดเหนี่ยวใหม่ มันล่องลอยไปอย่างเงียบเชียบ และเยือกเย็น
คำถามต่อมาก็คือ เมื่อของถูกปล่อยออกมาแล้ว มันจะไปอยู่ที่ไหน นี่คือส่วนที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของตำนานนี้ครับ เพราะมันไม่ได้เลือกเหยื่อจากความแค้น แต่มันเลือกจากความอ่อนแอ คนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่มักจะเตือนลูกหลานเสมอว่า อย่าไปอยู่ใกล้แม่น้ำในยามวิกาล โดยเฉพาะในคืนเดือนดับหรือคืนวันโกน อย่าไปนั่งเศร้าโศกเสียใจ อย่าไปนั่งคิดฟุ้งซ่าน หรือปล่อยให้จิตใจตกต่ำริมสายน้ำนั้น เพราะนั่นคือช่วงเวลาที่พวกเขาออกหากิน พวกเขาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงภูตผีปีศาจ แต่หมายถึงของที่ถูกปล่อยมันนั่นเอง
ในตำนานเล่าว่า พลังงานอาถรรพ์เหล่านี้จะล่องลอยไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอภาชนะที่เหมาะสม และภาชนะที่ว่านั้นก็คือมนุษย์ครับ มนุษย์ที่มีดวงตกหรือชะตาขาด ลองนึกภาพตามนะครับ ชายคนหนึ่งอาจจะเพิ่งอกหักมา หรืออาจจะกำลังกลุ้มใจเรื่องหนี้สิน เขาเดินไปนั่งเหม่อลอยอยู่ริมตลิ่ง ปล่อยให้ความมืดและความเงียบงันของแม่น้ำโขงกลืนกินจิตใจของเขา ในขณะที่จิตของเขากำลังตกอยู่ในภวังค์แห่งความทุกข์ กำแพงป้องกันตัวตามธรรมชาติของมนุษย์ สิ่งที่เรียกว่าขวัญหรือกำลังใจ มันก็อ่อนแอลง ทันใดนั้น เขารู้สึกถึงลมวูบหนึ่งที่เย็นกว่าปกติ มันพัดมาปะทะร่าง ขนทั่วทั้งตัวลุกชันขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล อาจจะมีกลิ่นบางอย่างโชยมา กลิ่นที่อธิบายไม่ถูก คล้ายกลิ่นธูปจางๆ ปนกับกลิ่นสาบ หรือเขาอาจจะเหลือบไปเห็นวัตถุบางอย่าง ลอยมาตามน้ำ อาจจะเป็นตุ๊กตาไม้เล็กๆ หรืออาจจะเป็นแค่กิ่งไม้รูปร่างประหลาด มันลอยมาติดอยู่ที่ท่าน้ำตรงหน้าเขา ในจังหวะที่จิตใจเขาเปิดกว้าง และของเหล่านั้นกำลังมองหาที่สิงสถิต มันก็เข้าครับ การโดนของในลักษณะนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบฉับพลันทันที มันไม่ได้ทำให้เขากรีดร้องหรือชักดิ้นงอ แต่มันจะค่อยๆ กัดกิน จากคำบอกเล่าของผู้ที่อ้างว่าเคยเกือบโดน หรือมีญาติพี่น้องที่โดน อาการมันจะเริ่มจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ คืนนั้นเขากลับไปนอน และฝัน ฝันร้าย ฝันถึงสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว ฝันว่ามีคนมาเรียก หรือฝันว่าตัวเองกำลังจมดิ่งลงไปในน้ำที่มืดมิด เขาจะตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความรู้สึกไม่เหมือนเดิม เขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในห้อง ทั้งๆ ที่อยู่คนเดียว รู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องมาจากมุมมืดของบ้าน ร่างกายจะเริ่มทรุดโทรม จากคนที่เคยแข็งแรงก็เริ่มอ่อนเพลีย ป่วยออดออดแอดแอด หาสาเหตุไม่ได้ ใบหน้าหมองคล้ำ ดวงตาเหม่อลอย จิตใจจากที่เคยเศร้า ก็จะกลายเป็นความระหวาดระแวง ความกลัว หรือในบางรายก็อาจจะดุร้ายขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล มันคือการถูกครอบงำอย่างช้าๆ พลังงานลี้ลับนั้นได้หาที่ยึดเหนี่ยวใหม่ได้แล้ว มันได้เข้าไปสิงสถิตและเริ่มกัดกินพลังชีวิตของผู้เคราะห์ร้ายคนนั้น นี่คือความน่ากลัวของการปล่อยของ มันคือภัยเงียบที่ล่องลอยมากับสายน้ำ รอคอยเหยื่อผู้โชคร้ายที่บังเอิญไปอยู่ในที่ที่ไม่ควร ในเวลาที่ไม่ควร ด้วยสภาพจิตใจที่ไม่พร้อม
เมื่อมีภัย ก็ย่อมมีการป้องกัน หากคุณได้มีโอกาสไปเยือนชุมชนเก่าแก่ริมฝั่งโขงในจังหวัดอุบลราชธานี หรือในหลายพื้นที่ของภาคอีสาน คุณอาจจะสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่ติดอยู่ตามหน้าบ้านเรือน อาจจะเป็นยันต์ ผืนผ้าสีแดงหรือสีขาวที่มีอักขระโบราณเขียนไว้ อาจจะเป็นเครื่องรางบางอย่างที่แขวนไว้เหนือประตู หรืออาจจะเป็นสายสิญจน์ที่ถูกผูกโยงไว้รอบตัวบ้าน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เครื่องประดับ แต่มันคือเกราะป้องกัน มันคือประจักษ์พยานที่ชัดเจนที่สุดว่า ความเชื่อเรื่องของของอาถรรพ์เหล่านี้ มันไม่ได้ตายไปตามกาลเวลา แต่มันยังคงหายใจอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คน ชาวบ้านที่นี่ พวกเขาเคารพแม่น้ำ พวกเขารู้ว่าแม่น้ำให้ชีวิต แต่พวกเขาก็ยำเกรงแม่น้ำว่ามันอาจจะพรากบางสิ่งบางอย่างไป หรือนำพาบางสิ่งที่ไม่พึงประสงค์มาให้ ยันต์เหล่านี้จึงเปรียบเสมือนป้อมปราการด่านสุดท้าย ที่จะป้องกันไม่ให้ของที่ถูกปล่อยมา หรือวิญญาณเร่ร่อน หรือสิ่งไม่ดีที่ล่องลอยมากับสายลม ก้าวข้ามผ่านธรณีประตูเข้ามาได้ มันคือการประกาศให้สิ่งที่มองไม่เห็นเหล่านั้นรู้ว่า บ้านนี้มีครู บ้านนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง นอกจากการป้องกันที่ตัวบ้านแล้ว การป้องกันที่ตัวคนก็สำคัญไม่แพ้กัน ผู้คนในพื้นที่จะถูกสอนให้รักษาจิตของตัวเองให้เข้มแข็งอยู่เสมอ ไม่ว่าจะทุกข์ร้อนแค่ไหน ก็อย่าปล่อยให้ใจตก ให้สวดมนต์ไหว้พระ หรืออย่างน้อยก็ให้มีสติรู้ตัวอยู่เสมอ เพราะพวกเขาเชื่อว่า ของเหล่านี้จะทำอะไรคนที่จิตแข็งไม่ได้ ตำนานเรื่องการปล่อยของริมแม่น้ำโขงนี้ จึงเป็นมากกว่าเรื่องเล่าเขย่าขวัญ แต่มันคือกุศโลบาย มันคือคำสอนของคนโบราณ ที่สอนให้ลูกหลานรู้จักเกรงกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็น สอนให้รู้จักระมัดระวังในการใช้ชีวิต และที่สำคัญที่สุด สอนให้รู้จักรักษาใจของตนเองให้มั่นคง
เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความลี้ลับ บางที เกราะที่ดีที่สุด อาจจะไม่ใช่ผ้ายันต์หรือเครื่องราง แต่เป็นสติและกำลังใจของเราเอง เรื่องราวที่เราเล่าในคืนนี้ อาจจะเป็นเพียงความเชื่อส่วนท้องถิ่น หรืออาจจะเป็นเพียงจินตนาการที่ถูกแต่งแต้มขึ้นจากความมืดมิดของสายน้ำ แต่สำหรับผู้คนที่นั่น ที่ยังคงแขวนยันต์ไว้หน้าบ้าน และยังคงหลีกเลี่ยงการไปเยือนริมน้ำยามค่ำคืน สำหรับพวกเขา อาถรรพ์ของการปล่อยของ มันคือความจริง ที่พวกเขายังคงต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับมัน ทุกค่ำ ทุกคืน สำหรับคืนนี้ "เล่าก่อนนอน" คงต้องขอลาไปก่อน แต่เรื่องราวลี้ลับยังไม่จบเพียงเท่านี้ คุณล่ะครับ อยากให้เราทำเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ และอย่าลืม ช่วยกัน กดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา "เล่าก่อนนอน" กันต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ